สบายดีสบายดีหมดทุกคนเลยเนาะวันนี้อยู่กับโรทีช่องน้องรจนาลองสารอีกแล้วเนาะตอนนี้น้องรถกำลังเดินทางไปเนาะปีนี้ปีใหม่บ่ได้กลับลองสารเด้อปีนี้จะลงไปที่ลาวใต้เนาะทุกคนจะไปแข่งสารวันนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังจะไปฮับแม่บาง อยู่ที่ทางออก ทางออกโตนออกมาแต่ลองสารเนาะ
ผมอะไร
อยู่ที่บ้านทาบกปะไลเพราะว่า บอกให้แม่บางมาท่าอยู่บอนทางนอกนะจึงง่ายต่อการไปฮับ เพราะว่าถ้าเขากลับไปกลับมา ก็สิเสียเวลาในการขี่รถเนาะตอนนี้ก็แม่บางมาท่าได้ ประมาณสองสามชั่วโมงแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิบเอ่อตอนนี้ก็สองโมงอย่างละแม่บางมาฮอดกะประมาณสิบสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามีไผไปนำเฮาแน่ นี่อันนี้คนขับรถเฮา อันนี้ทุกคนอยากเห็นเนาะอันนี้มันไอ้ายใหญ่เนาะสบายดีเด้
สบายดีทุกคน
คุณนะเขาอยู่วางพวงมาลัย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเดินทางไปที่ สารวัน ระยะทางก็จะประมาณฮอดบ่เก้า เก้าร้อยเก้าร้อย
แปดร้อยกิโล
ประมาณ
ไปกับพันกว่า
ประมาณแปดร้อยหาเก้าร้อยกิโลเนาะถ้าไปกลับนี่ก็จะประมาณพันปลายกิโล
เพื่อไปดินน้ำ
เดี๋ยวไปท่าเจอกัน
สิพาเอาสุขภาพงามๆมาให้ทรงเนาะ
เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเนาะว่าพวกเราจะไปใส่แด
อยู่ใต้ธรรมชาติงามหลาย
โฆษณาอีก ตอนนี้เรากำลังชี้ไปฮับแม่บาง ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดแล้วเนาะเพราะว่าแม่บางก็ท่าโดดละ เดี๋ยวถ้าไปเจอกันอยู่แม่บางเลยเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ค่ะบ่เพราะว่าเพิ่นท่าโดดละ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลย มื้อนี้รถหลายแฮงเนาะทุกคนเพราะว่าใกล้ฮอดปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะ คนก็หลั่งเมือบ้านเมือแขวงเมืออิหยังหมดไปลิ้นไปเที่ยวอยู่เรือน มื้อนี้รถหลายขนาดเลยทุกคนเราต้องระมัดระวังในการเดินทาง รถเมล์รถสัญจรขนส่งคนแม่นหลายขนาดเลย นี่ มื้อนี้อากาศค่อนข้างว่าแดดเนาะ รถเมล์หลายขนาดเลยทุกคนเบิ่ง ตอนนี้มาฮอด เมืองท่าพระบาทแล้วเนาะทุกคน อันนี้แม่นพระบาทโพนสันเนาะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้
รอยตีนพระบาทเพิ่นอยู่นี่เพิ่นประทับอยู่นี่
ๆบ่อนนี้แม่นฮอยตีนพระบาทหนึ่งในสามของประเทศลาวเนาะ ตัวนี้จะดังที่สุดของประเทศเลย เพราะว่าแม่นไผก็รู้จักเนาะพระบาทโพนสัน
เป็นห้อยของแท้หนึ่งในสาม
ตัวนี้มันฮอยของแท้เลยวะ
แม่น หนึ่งและมีอยู่ตีนหัวควาย สองและห้อยตีนพระบาทอยู่ห้อยพระบาทนี่เนาะ
สองอยู่
สามและห้อยพระบาทอยู่อยู่ทงปง แต่ว่าเพิ่น
แม่แม่นสบอก
เพิ่นเอามาแต่เดินบินวัดไตตอนประเทศเดินบิน เข้านิมิต พระครูเนาะพระครูวัดอยู่วัดทุ่งโป่ง และเพิ่นไปขุดเอามาประดิษฐานไว้อยู่วัดทุ่งโป่ง
วะ
มีสาม มีสามห้อยเนาะกายนั้นเป็นห้อยจำลอง
อยู่ท่าพระบาทพลสันนี้จะแม่นหอยพระบาทของแท้เลยเนาะทุกคน ถ้าแม่นไผมีโอกาสมาประเทศลาวอยากให้ทุกคนได้มากราบไหว้เนาะ ตอนนี้พวกเราก็ใกล้จะฮอดแม่บางแล้วใกล้จะฮอดบ้านท่าบกแล้วเนาะ ฮอดครัวทับอ่าฮอดทั่ว ฮอดครัวปลาไหลแล้วเนาะ ฮอดครัวปลาไหลแล้ว อีแม่ทาอยู่เสือ นี่นี่นี่คือสิแม่นมองตูมมันติบ่ นี่แม่บาง แม่บาง เดี๋ยวมาละ คือจะ มีไผได้มา แม่บางแล้วก็ หน้างอสกอก ถ้าโดนวะจักสมง
มาท่าตั้งแต่สิบโมงครึ่งทุกคนตอนนี้หนึ่งโมงปลายละเกือบตาย
ดีแล้วดีแล้วเพิ่นจะฆ่า
นั่งอยู่นี่ทาน
เอานิ่งเดซัน
ไม่ได้มา
อ้าว เพิ่นว่ามาสั่น
สองคน
อ้าวไอ้นิกว่าอีนิ่งเด้
อืม บ่ น้องนิ่งไม่ได้มาเด้อทุกคนน้องนิ่งเล่นสงกรานต์อยู่บ้าน
ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณฮอดแล้วว่าสองโมง
คุณไหม ฮะกายละเออพอละ
มันก็ยับไปวิเสร็จแล้วบ่
เป็นห่วงสมบัติเพิ่น
เอาไว้ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่สบาย
ถ้าเบิ้งน้องรีเมารถเด้อทุกคน
กินแล้วไปยานะ
กินเลยเด้
ฮอดแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ รอท่าเวลาห้าชั่วโมง
จนเมื่อยเนาะ
แปดโมงเออเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ไปแปลงรถท่าไล่รถไปเปลี่ยนสองเทื่อสามเทื่อบ่ถึก
โอ้สปอร์ต จนเมื่อยทานอนทานอยู่นี่
เกียมละ เกียมสิเมารถแล้วเนาะ
เมาเลยนี่
ไป ไปกันต่อเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าเจอกันอยู่ระหว่างทางเนาะตอนนี้ก็มาหับแม่บางแล้ว นี่สบายดี เอฟ ซี ได้
สบายดี
สิไปใส่นี่
ไปพุ่นแล้วไปนำลูกนำเต้าหาไปสิเด้
ไปใส่อย่าบ่ฮู้
โอ้
เอาไปปล่อยป่าเลย
ไปสิได้บ่ฮู้สวรรณเขตบ่อยู่สิได้
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปลาวใต้เนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปว่าพวกเราจะไปรอใส่แดเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่ระหว่างทางเนาะ ฝั่งนั้นไม่ฝั่งไทยวะ
งาน เงินฝั่งไทยและน้ำของ ปาก
น้ำซองซี่วะนี่ บ่แม่นอยู่ปากซันพุ่นติน้ำซองซี่
แม่น
ตอนนี้พวกเราขี่รถมาใกล้จะฮอดแขวงคำม่วนแล้วเนาะทุกคนอีกประมาณ จักหน่อยก็สิฮอดท่าแขกแล้วเพราะว่าขี่รถผ่านมาแขวงบริคำไสแล้วก็ ใกล้จะฮอดแขวงคำม่วนละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้วลี่
ห้าโมงปลาย
ประมาณห้าโมงปลาย เพราะว่าเราออกแต่เวียงมาแม่นหนึ่งโมงเนาะมาหาแม่บางอยู่ที่ อยู่ที่ท่าบกเนาะ
ปลาไหล
เออบ้านปลาไหลแบบมองเฮาท่าหั้นนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดท่าแขกแล้วบ่เมารถบ่ <laughs> อย่ามาเอาเอาหน้ามาใกล้ๆ
เทื่อนี้บ่เมาเนาะทุกคน เพราะว่าอันทางมา
มันซื่อ
ภาคใต้ของประเทศลาวฮะมันซื่อเนาะแล้วก็เลยว่าบ่เมารถแล้วก็อยากนอนอยู่แต่บ่นอนเนาะย้านบ่ได้เห็นอันงาม
บ่หิวข้าวอ่ะ
หิว
นี่ใส่แม่บาง
นี่แม่
แม่ก็หิวคือกัน <laughs> หิวน้อยนึงแต่ก็ว่าอดเอาเนาะไปฮอดท่าแขกบ่จะค่อยกิน
พากัน
ได้เวลาฮอดท่าแขกกันว่าบ่นั่นจังสิกิน
ตอน
เข้าแคมทางนั่นแหละแวะกินแคมทางซื้อของกินมาได้ละ
ตอนนี้พวกเราก็พากันเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปฮอดท่าแขกแล้วจึงสิซอกหาอิหยัง ซื้อไปกินนำทางเนาะ ไก่เนาะเราขี่รถนี่เนาะ
กะ
ป้าโซสิไปฮอดสารวัตรนี่แม่นฮอดสิบชั่วโมงพุ่นวะ
โอ้เลย
ตอนนี้ก็ห้าโมงป่ายแล้วสิฮอดหกโมงแล้วฮอดสารวัตรนี้น่าจะเลิกเนาะทุกคนเดี๋ยวทาเบิ่งนำกัน เพราะว่าเราก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
แม่น
ครั้งแรก เดี๋ยวทาเบิ่งเด้อ
ครั้งแรกได้นี่เดินไกลเดินทางไกลที่สุดในชีวิตเลยได้นี่
แม่น บ่เคยมาไกลปานนี้จักเทื่อ เดี๋ยวไปฮอดท่าแขกก่อนว่าเฮาสิกินหยังเดี๋ยวทาเบิ่งเด้อ ตอนนี้พวกเฮาฮอดท่าแขกแล้วทุกคนเป็นจังได๋ตื่นเต้น
ตลาดท่าแขกอ้างามขนาดทุกคน
ตอนนี้ฮอด ตอนนี้ฮอดตลาดแคมทางที่เขาเจ้าขายพวก ของฝากของต้อนเนาะขนม
มันเป็นเอกลักษณ์ของท่าแขกเลยทุกคน
แม่น เดี๋ยวพวกเราจะไปซอกซื้ออันกินกันเนาะตอนนี้หิวข้าวแห้งเนาะทุกคน แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อเนาะ เดี๋ยวน้องเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง เด้อ ข้าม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 
อ้าวแล้วงามขนาด
มามาเบิ่ง มาพี่ <laughs> บ่บ่ได้ไล่ <laughs> อ๋ออันนี้แม่นอั่นอั่วหวานบ่
แม่นว่าหวานอะไร
ไข่พวงเท่าใด
ฟองละสิบพัน
วะอันนี้มันอั่วหยัง ถามไหม
อันนี้เป็นโล อันนี้
โอ้แต่ว่าอันเดียวกันวะ โลเท่าใดล่ะ
เอาหกสิบให้ ถ้าขายเจ็ดสิบได้
อ๋อพวงละโล
นี่
อันนี้ได้ขายจังได
อันนี้เจ็ดเส้นห้าสิบ
อืม
แล้วแต่เส้นให้ก็ได้
นี่เอกลักษณ์ท่าแขก
ขนมปัง
อันนี้กับอันนี้
อืม
มาต้องได้ซื้ออันนี้เนาะ
เออบัด ซื้อแล้วทุกคน อยู่ท่าแขกมันจะมีเนาะส้มส้มอั่วอันนี้แล้วก็อั่วหวานแล้วก็มีพวกแบบ เครื่องอันนี้เนาะ
ว้าทุกคนงามขนาด เคยเห็นแต่เพิ่นซื้อไปตอนเนาะแต่ตอนนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้วทุกคนคืองามขนาด เพิ่นจะขายเหรียญแต่พูดจะว่ามาจำพี่เลยทุกคน มีหลายฮ้านอยู่เนาะแต่ว่าเครื่องขายก็แบบ แบบเดียวกันหมดเลย แต่ว่าอัน เครื่องหันคือกันแต่ว่าหลายฮ้านซื่อๆเนาะ
มันเป็นเอกลักษณ์แต่ว่า มักอั่วอันนี้
เอาโลนึงว่ะบ่โล
แม่นล่ะ
บ่โลตี
แซ่บ
อันนี้แปดเส้นห้าสิบเหรียญ แสดงว่าสี่เส้นก็สาว
อันนี้แม่นอันขนมปาน เนาะ เป็นเดินแม่บางเคยมาเห็นแล้ววะ
เออเคยได้มาเออ
เคยละ เออ
เคยมา
แม่บางเคยมาเทื่อนึงแล้วเนาะ อ่า งามขนาดทุกคน อันนี้เป็นไห่เป็นไห่นี่แม่นหยัง เออ เราให้
อันสุกพัน รถมานี่ไหมคะ
ตอนนี้ขี่กายออกมาแต่ท่าแขกแล้วเนาะทุกคนคือเมื่อกี้นี่แวะซื้อเลาะซื้อข้าวของกินซุปบะหมี่เนาะก็เลยว่าซื้อแต่ ส้มอั่ว อั่วดิบเนาะก็ เลยว่า มีข้าวของแม่บางเอามาแต่ล้องชานก็เลยได้กินอยู่นำรถเนาะมีปิ้งเขียดเนาะทุกคนนี่ เขียด เขียดย่าง กินอยู่ในรถเลยเพราะว่าเรา ออกมาแต่เวียงจันทน์ออกมาสวยแล้วฮอดค่ำเนาะตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอดสวรรค์เทื่อหากะออกมาแต่ท่าแขก ตอนนี้ก็ หิวข้าวเนาะทุกคน ดีแต่แม่บางเอาข้าวมาแต่บ้าน ของกินก็เขียดเนาะเขียดย่าง มืดแล้วตอนนี้ มืดแล้ว ยังอีกประมาณ เจ็ดสิบปลายโลฮอด ฮอดเซโน ตอนนี้กินท้องท้องไปก่อน ปิ้งเขียด
อาหารพื้นบ้าน
เขียดน้อยพอคนไปการเลย มืดแล้วเนาะอาจจะบ่เห็นปานใดละเดี๋ยวเป็นจังใดจะอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> น้องลี่ <laughs> ใต้ไฟคือหน้าละปานนะ <laughs> ใต้อันนั้นนั่นยังขึ้นถึงเนาะ เห็นแบบ บ่เห็นเนาะ แล้วก็ หิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ เอาอีกว่าแม่
นี่เลยอย่างอย่างละ
ยัง
เขียดมันเอาเข้าน้อยเดียวเลย มันจริง
เขียดน้อยแซ่บ
เขียดใหญ่มันจะได้ไม่หมานนะเขียดใหญ่
<laughs> บ่
เขียดข้าเลือก
เขียดอันนี้ถ้ามันเป็นตัวแม่มากนะนะแซ่บเนาะแม่ไข่
แม่เอาเมื่อวานนี้ให้พรเลย พรมาเอาให้ ไข่ออกจนหมด
อืม
โมงครึ่งละ
หกโมงครึ่งแล้วยังบ่ออกไปฮอดไสเนาะทุกคนเฮามาสวยโพดก็เลยว่าได้ค่อยขี่รถ
เดินทางกลางคืนเลยมันเย็น
ยาจะซื้ออันนี้กูกินมันบอกบ่แม่นเนาะ
ปิ้งจีนอ่ะนะ อ่ะ
แล้วเพื่อนอยากกินปิ้งไก่อยู่เซโนพุ่นน่ะ กินซ้ำนี้ไปแล้วก็บ่หิวเลยเด้
ไก่กับตำ
ข้าวแม่เอามาหันเบิดแล้วจะจุดมีแหงได้บ่
มันยังอุ่นอยู่
ฮะ
มันบ่ได้อุ่นมันเอา
มันบ่อุ่นมันร้อน
มันฮ้อนนำอันนี้ซื่อๆว่ะ
มันเย็นมันอันนั้นมันอบอ้
เพิ่ม
ตอนนี้เราอยู่สิเดอแม่
อันนี้เอิ้นว่าอยู่ที่ไหน
นาสะอาด
ฮะ
นาสะอาด
นาสะอาด
อยู่นาสะอาดบ่เคยได้ยินจักเทื่อ ว่าเพิ่นว่าอยู่นาสะอาด
อันนี้ออก ออกจากท่าแขกแล้ว ออกละ
อ๋อนาสะอาดละ
เมืองอันนี้บ่แม่นแขกอันขบวนแล้วว่ะ
เมื่อก็แค่แข่งกับม่วน
เออแม่นแล้วยังแขวงคำม่วนอยู่เนาะ มีข้าวเปียกว่ะ
ไข่ลูก
ก็เปลี่ยนเมื่อไหร่ละ
โอ้
เมื่อแล้ว น้ำเมื่อแล้ว
มีไหมทำไม
ใช่ ซีน รับขนาดว่า
เด้ ส้ม
มือสมบัตินะคะ
หัวใหญ่ หัวน้อย
ที่สุดที่อะไร
หัวละพัน
ทุกคนตอนนี้ยังบ่ทันออกจากท่าแขกเนาะ หิวข้าว
ยังเป็นเมืองท่าแขกอยู่เด้อยังเป็นแขวงคำม่วนอยู่
สาม
ต้มเหรอ
มีบนดังกิน
เนี่ยซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่นี่เออ
ห้ามเพื่อนว่าอะไร
นั่นเจ้าว่ะ
อืม
เออแม่น
อืมเอาส้มผัก
อ่า
เอาแจ่วได้ไหม
ไก่อีหยังโต้
ฮะ
มันคือว่าขาใหญ่กว่าขาข่อย
เออ ใกล้นะใกล้
ไก่อีหยัง
ซีพีแหละ
กินส้มตำ
ปิ้ง
ตอนนี้พากันหิวข้าวแห้งเนาะระหว่างกันทางเดินทาง เมื่อกี้นี่กินเครียดแม่บางบ่อิ่มก็เลยมาแวะกินอยู่ที่ อีหยังก็เพิ่นว่าเมื่อกี้นี้ ยังอยู่ท่าแขกอยู่แต่ว่าออกมา
ลืมละ
ออกมาจากนอกเมืองจะทางไปสวรรค์แล้วเนาะ
ค่อยลูกมา
นี่
นี่ อันนี้อาหารเฮาส้มอันนี้เป็นตุปุท้าย
อันนี้ห่อส้มเอกลักษณ์ของท่าแขกเลยเนาะ
<laughs> น้อยๆปอดๆแปดๆ
น้อยแต่แซ่บทุกคนขอบอกต่อเลย น้อยแต่แซ่บ
อืมหิวข้าว อันนี้ส้มผัก ส้มผักแล้วก็ส้มแล้วก็ทาปิ้งไก่เนาะ
บ่แม่นแอบเงินฉันบ่แม่นคน
เออ นี่อ้ายใหญ่เนาะที่ทุกคนอยากเห็นเนาะสบายดีกล้องอีกเทื่อนึง
สบายดี
<laughs> บ่ค่อยมักเข้ากล้องปานใดเดี๋ยวถ้าอาหารเอามาแล้วจึงเบิ่งนำกันว่าเป็นตาแซ่บบ่ทุกคน
สุก
ปิ้งไก่
มันกระทะ สี่พัน
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางกันต่อแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าหากกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวเนาะไปเจอกันอยู่ที่สารวันเลยเด้อทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะ จะถ่ายอีหยังก็บ่เห็นละ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่แข่งสารวันเลยเด้อ บ๊ายบาย เจอกัน อิ่ม ทุกคนตอนนี้น้องรถมาฮอดแข่งสารวันแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าที่ตามคลิปต่อไปเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็มาฮอดสิบสองโมงครึ่งเนาะทุกคน ขี่มาแต่เวียงจันทน์มาฮอดพี่พอดีเฉลี่ยประมาณสิบสองชั่วโมงกว่าเนาะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากการขับรถกลางคืนเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะไปเตรียมกินข้าวอาบน้ำนอนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวถ้าที่ตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้ออื่นจะมาอัปเดตในการเดินทางเนาะ มื้อนี้บ่ไหวอยากนอนแหงเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เมื่อยแฮงเนาะทุกคน